ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมหนุ่มสุบินอีน้อยมาอยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาอยู่ที่หน้าร้านเสริมสวยของคุณเบญจนี ซึ่งเป็นสมาชิกกู๊ดท็อปอัพนอกจากจะทำกิจการร้านเสริมสวยแล้วนะครับ คุณเบญจนี ก็เป็นตัวแทนของกู๊ดท็อปอัพในการให้บริการเกี่ยวกับระบบ OSO ของ กู๊ดท็อปอัพ ระบบของ OSO ของ กู๊ดท็อปอัพ นะครับ นอกจากจะทำการเติมเงินโทรศัพท์มือถือ จ่ายค่าโทรศัพท์มือถือรายเดือน จ่ายค่าโทรศัพท์แบบพื้นฐาน รวมทั้งชำระบิลต่างๆ ได้เกือบ 120 รายการนะครับ และยังสามารถทำพรบรถเก๋ง รถปิกอัพ และรถตู้ได้ด้วย คุณเบญจนีก็ได้เปิดร้านเสริมสวยแห่งนี้นะครับ เป็นจุดบริการทุกเรื่องเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาและมารับบริการเสริมสวยที่ร้านเสริมสวยแห่งนี้